สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมารีวิวโรงแรมเด็ดที่พักสามแบบสามสไตล์ ที่มาเยือน Okinawa แล้วต้องห้ามพลาด ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ โรงแรมแรกที่เรามาพักกันนะคะ ก็มีชื่อว่า hoshinoya Okinawa ค่ะ มีการตกแต่งในธีมปะการัง เพราะว่า Okinawa เนี่ยเขาเด่นเรื่องปะการังนั่นเองค่ะ ที่นี่เป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดขึ้นใหม่เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เอง ถือว่าใหม่สดสดซิงซิงเลยค่ะ ส่วนภายในห้องพักเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างขวางโอ่โถงนะคะ แบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญไฮไลท์เด็ดของโรงแรมนี้ก็คือ เราสามารถเดินลงไปมองทะเลแล้วก็ไปเหยียบพื้นทรายชมทะเลได้อีกด้วยค่ะ นอกจากโรงแรมที่พักเนี่ยจะติดทะเลแล้วนะคะ ให้เราได้ยินเสียงคลื่นเสียงลม บริเวณส่วนกลางของโรงแรมเขาก็ยังมีโซนที่ให้เรามาพักผ่อนกันได้นะคะ ก็คือสระว่ายน้ำนั่นเอง เราสามารถลงมาว่ายน้ำได้ หรือว่าจะมานั่งชิลๆรับลม หรือว่าถ่ายรูปลง ไอ จี ตรงนี้ก็นั่งกันได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ
นี่นะคะ เป็นวิวระเบียงจากห้องพักของเรา ว้าวมาก
บริเวณส่วนกลางของโรงแรมที่ถูกตกแต่งไว้อย่างดีงาม ซึ่งเป็นจุดที่ใครๆจะแวะมาพักผ่อนหรือใช้บริการก็ได้ค่ะ แค่ได้มานั่งทอดอารมณ์ผ่อนคลายชมวิวสระน้ำ ฟังเสียงลมเสียงคลื่น ชมดอกไม้ต้นไม้ ก็ผ่อนคลายสุดๆแล้วค่ะ ว้าว ห้องพักของเราในคืนนี้นะคะ เตียงนอนกว้างมาก กว้างจริงๆ จริงๆนี่พักสี่คนได้เลยนะคะเนี่ย เขาก็แบ่งสัดส่วนค่อนข้างดีเลย ทั้งห้องนั่งเล่นนะ ห้องนอน แล้วก็ห้องรับประทานอาหารเนาะ นั่งได้อย่างสบายไม่ต้องแย่งกัน เข้าไปดูในส่วนของห้องน้ำนะ ก็มีการตกแต่งเป็นสไตล์ตะวันตก มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้เนี่ยครบครัน ที่สำคัญคืออ่างล้างมือเนี่ยมีสองอ่างค่ะ แบบนี้ไม่ต้องแปรงฟันแย่งกันแล้ว แล้วก็มีชุดนอนให้ด้วยนะ มาตัวเปล่าก็เข้าพักได้เลยค่ะ ที่โรงแรมนี้มีการจัดแสดงดนตรีและการเต้นรำท้องถิ่นให้ชมกันฟรีๆด้วยค่ะ ดีจังเลยเนอะ สาวแซบก็เพิ่งจะได้เห็นซันชินเครื่องดนตรีท้องถิ่นของ okinawa ก็ครั้งนี้ละค่ะ ตัวทำจากไม้มะเกลือนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็ง และหน้าเนี่ยก็ขึงด้วยหนังงูค่ะ ไกด์เล่าให้ฟังว่าหนังงูเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศไทยและประเทศเวียดนามด้วยนะคะอาหารเย็นของพวกเราในวันนี้นะคะ เราก็เลือกรับประทานกันแบบ room service ค่ะ ทางเชฟเนี่ยเขาจะมีการปรุงสุกมาให้เราแล้วระดับหนึ่งนะคะ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูท้องถิ่นของ okinawa นะ มีทั้งอาหารทะเลแล้วก็เนื้อหมูค่ะ ความสนุกก็คือเราจะได้ปรุงกันเองนะ เขาก็จะมีพวกถาดร้อนเตาร้อนนะคะ ให้เรามาอุ่น
อ้าว อันนี้เป็นหมูนะคะ หมูตุ๋นอากุ น่าจะเป็นหมูอากุหมูท้องถิ่นของเขานะคะ เอาพี่โอ๊คชิมด้วยความรวดเร็ว
อืม
น่าจะนุ่มละลายในปาก เหมือนหมูพะโล้น่ะ
อืม
ใช่ไหม
หมูพะโล้นุ่มมาก
อือหือ
อร่อยครับอันนี้
สำหรับอาหารเช้านะคะ เราก็ไปรับประทานที่ห้องอาหาร เขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกเนี่ยสองแบบก็คือเป็นอาหารสไตล์ตะวันตก แล้วก็เป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่น แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นอาหารท้องถิ่นสไตล์ okinawa นะคะ ได้ดื่มด่ำทั้งบรรยากาศ แล้วก็ได้ชิมอาหารแบบท้องถิ่นจริงๆ วัตถุดิบสดใหม่ เรียกได้ว่าผ่อนคลายสุดๆไปเลยค่ะ
ชิมกันนะครับสลัด
โรงแรมที่เรามาพักกันในคืนที่สองนะคะ มีชื่อว่า Umi no Ryotei Okinawa Nakamaso ค่ะ ที่นี่เป็นเรียวกังนะคะ ที่ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น ที่ให้ผู้เข้าพักเนี่ยได้ซึมซับกับความเป็นญี่ปุ่น แต่ก็ยังคงความสะดวกสบายสไตล์ตะวันตก แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีวิวห้องพักที่มองเห็นทะเล แล้วก็มีอ่างแช่น้ำส่วนตัวในห้องพักให้ด้วยค่ะ ห้องนอนเป็นเตียงแบบตะวันตกนะคะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ยก็ปูด้วยเสื่อทาตามิค่ะ ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นมากๆเลย นอกจากจะได้ซึมซับความเป็นญี่ปุ่นด้วยเสื่อทาตามิที่นั่งแบบญี่ปุ่นแล้ว ก็ยังได้ชมวิวทะเลติดขอบจอกันเลยทีเดียวค่ะ เครื่องใช้ในห้องน้ำมีให้พร้อมเลยค่ะ และมีสกินแคร์จากแบรนด์มิกิโมโต้แบรนด์ไข่มุกชื่อดังมาให้ลองใช้กันด้วยนะคะ ข้อดีของเรียวกังที่นี่ก็คือมินิบาร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟน้ำดื่ม และของในตู้เย็นทั้งหมดทานฟรีค่ะ ได้เวลาอาหารเย็นของพวกเราแล้วนะคะ มื้อเย็นเนี่ยเรารับประทานกันที่โรงแรมค่ะ ซึ่งเป็นแบบคอร์สอาหารญี่ปุ่น โดย main course ก็คือชาบูชาบูหมูอากูนั่นเอง ซึ่งเป็นหมูดำสายพันธุ์ท้องถิ่นของ Okinawa ค่ะ ที่เกิดจากการผสมพันธุ์กันระหว่างหมูธรรมดาและหมูป่า มา Okinawa ทั้งทีก็ต้องลองค่ะ
รีวิวนะคะ
ชิมนะครับ
อันนี้จิ้มกับน้ำจิ้มอะไรพี่โอ๊คน้ำจิ้มงา
โคมะ
อ่า น้ำจิ้มงานะ
ครับ
เป็นชาบูชาบูหมูอากูนะคะ เป็นไงบ้าง มีกลิ่นไหมอย่างแรก
ไม่มีกลิ่น บางแล้วก็นุ่ม
เนื้อนุ่ม
หอมมันมีความเป็น มีกลิ่นแบบ หอมหอมหมูป่าหน่อย
อืม
อืม ก็อร่อยดีนะ ถือว่าแบบดีกว่าที่คิดไว้เยอะ
อืมโอเค
อืมผ่านนะอันนี้
ผ่านผ่านผ่าน
ส่วนมื้อเช้านะคะ ก็เป็นเมนูสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ที่มีกับข้าวอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ก็มีความหลากหลาย ที่สำคัญก็คือได้ลองอาหารท้องถิ่นของโอกินาวะด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้เอย สาหร่ายโมซุกุเอย อิ่มอร่อยมีแรงไปเที่ยวต่อแล้วค่ะโรงแรมสุดท้ายที่เรามาพักกันก็คือ Okinawa with Sanrio Character ค่ะ เป็นโรงแรมที่สาวแซบรอคอยมาตลอดทั้งทริปเลยนะคะ เพราะโรงแรมนี้เอาใจคนรักซานริโอที่แท้ทรู ฟินตั้งแต่หน้าประตูกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหนไปกันเลยบอกได้คำเดียวค่ะว่าว้าวมากๆ แค่เข้ามาถึงตรงบริเวณล็อบบี้เนี่ยเห็นเสากลางนะที่เต็มไปด้วยตุ๊กตา character จากซานริโอทั้งหลาย ใครเป็นสาวกของ character ตัวไหนก็ไปส่องกันได้เลยนะคะ ส่วนสาวแซบเห็นคิตตี้ก็ละลายแล้วค่ะ โอ้ยฟินมากๆอ่ะ บอกเลยว่าโรงแรมเนี้ยห้ามพลาดจริงๆ ถ้าใครเป็นสาวกของซานริโอนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีความ cute แค่ตุ๊กตาที่เขาตกแต่งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ นี่อย่างที่เห็นนะก็เป็นชุดยูกะตะ ชุดกิโมโนที่เขาให้เช่าแล้วก็จำหน่ายด้วยนะคะ ซึ่งมีลวดลายเป็นแบบบิงกะตะนะ เป็นแบบโอกินาวา แล้วก็ยังมีคาเฟ่นะคะ มีสินค้าต่างๆที่เราสามารถซื้อหรือว่าช้อปปิ้งได้ จะซื้อไปใช้เองก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปเป็นของฝากก็ได้ เนี่ยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าแฟนซานริโอเนี่ยไม่ใช่แค่ใจละลายอย่างเดียวนะคะ อาจจะล้มละลายด้วยก็ได้ถ้าไม่หักห้ามใจ เพราะว่าของน่ารักมากจริงๆค่ะ
นี่นะคะภายในลิฟต์นะก็พริ้นไว้ด้วย character ซาริโอ <laughs> ลุงถึงกันหลบให้แต่ว่าแบทแบทมารู้นะถือชีซ่าด้วยนะ ก็ยังคงความเป็น Okinawa ปอมปอมปุรินก็ถือ โอ้ยน่ารักอ่ะเนี่ยแล้วก็ที่ front นะคะเขาก็ให้แปรงสีฟันนะแบบให้เราเลือกมีหลากหลายดีไซน์ด้วย
มาถึงห้องพักแล้วนะคะ อันนี้ก็ถูกนำทางด้วยไฟนะคะ ที่เป็นลวดลายของ Hello Kitty แน่นอนค่ะ ชั้นนี้นะคะ เป็นชั้นของ Hello Kitty เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันค่ะว่าตกแต่งเป็นยังไงบ้าง ว้าว บอกได้เลยว่าว้าวค่ะ ถึงแม้ว่าห้องจะดูเล็กไปนิดนึงนะคะ ก็ตามสไตล์โรงแรม Business Hotel เนาะ แต่ส่วนตัวสาวแซ่บอะมีความประทับใจมากๆ เพราะว่าชอบมากๆ Hello Kitty นะคะ มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่แต่งตัวในชุดท้องถิ่นบิงกะตะนั่นเอง นี่เขามีหน้าต่างด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถเปิดประตูออกไปด้านนอกได้ ที่สำคัญเนี่ยของที่อยู่ภายในห้องอ่ะ เขามีของที่ระลึกให้เรากลับบ้านไปด้วยค่ะ เมนูตอนเช้านะคะ ก็เป็นเมนูสุดคิ้วที่เป็นแบบ room service ค่ะ เอามาเสิร์ฟกันให้ถึงเตียงเลย
อันนี้อันแรกเลยเป็นแซนด์วิชน้องเหมียวคิตตี้นะ ข้างในก็เป็นแฮมชีสธรรมดาที่มาในรูปของ Hello Kitty ทาราเดอร์ อืม ด้วยความที่มันเป็น room service อะ ถ้าเขามาเสิร์ฟ มันก็จะแบบเหมือนมีความ ความร้อนมันหายไปแล้วอะ มันก็จะมีความชื้นนิดนึง จริงๆคือถ้าเขามาเสิร์ฟแล้วเราควรต้องกินเลย เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย รสชาตินะคะ ไม่ได้เด่น แต่มันน่ารัก เออ นี่นะ ที่หั่นไปเมื่อกี้ อืม อุ๊ย อร่อยอ่ะ ด้านในอ่ะ สาวแซ่บไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรบ้างนะ แต่คิดว่าไม่น่ามีเนื้อวัว อร่อย เนื้อมันจะแบบว่ามีความชุ่มๆ จุยซี่อยู่ข้างในอ่ะ เออ ฟินมาก เดี๋ยวลองสปาเกตตี้หน่อย เมนูเขาค่อนข้าง healthy นะ เด็กๆก็กินได้อะไรอย่างเงี้ย สปาเกตตี้นี่แบบดูไม่มีรสชาติเลยดูแบบว่าจืดๆ เดี๋ยวดูว่ามันจะอร่อยจริงปะ นี่นากินละเด้อ อืม เขาเป็นสปาเกตตี้มากับเห็ดใช่ป่ะ รสชาติมันจะออกเค็มๆนิดนึง โอเค หอมเห็ดกับเนย น่าจะใส่เนยด้วยล่ะ ผักที่นี่กรอบกรอบ จะบอกว่าผักก็คือผักอะ เพียงแต่ว่ามันน่ารักเพราะว่ามัน Hello Kitty อะ อร่อย คิดว่าหมดแล้วล่ะ นอกนั้นก็คือเป็นโยเกิร์ตธรรมดานะคะ ข้างหลังคือพี่อบลุงนั่นเอง เดี๋ยวพวกเรารีบไปกินก่อนนะ แล้วก็ไปดูคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันกับคลิปนี้นะ บ๊ายบาย
ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิว สาม โรงแรมเด็ดที่จังหวัด Okinawa สำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณสำนักส่งเสริมการท่องเที่ยวและการจัดประชุมแห่ง Okinawa ที่ให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกตลอดการเดินทาง ความสนุกในการท่องเที่ยวจังหวัด Okinawa ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ รอติดตามชมในตอนต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ